สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุด ขอโทษเถอะ อย่ามาคิดขึ้นธรรมาเทศ เรื่องคุณธรรมจริยธรรม เรื่องทำลายสภาเลย พวกคุณนั่นแหละ มือถือสาก ปากถือศีล แล้วยังจะดื้อด้าน หาทุกช่องทาง อยู่สืบทอดอำนาจต่ออีก4 ปี แก้รัฐธรรมนูญหา100 บัตร2 ใบ เป็นการส่งลูกมาจากมติครม.ของรัฐบาลประยุทธ์จริงหรือไม่ ต้นกำเนิดแจ้งเกิดมาจากรัฐบาล ซึ่งก็ผ่านวาระแรกกันมาได้อย่างสวีวีวี เพราะกลัวแพ้ จิตจึงแตกกันอย่างต่อไม่ติด พลิกมติของรัฐบาลตัวเองให้ไปหาร500 บัตร2 ใบ ในวาระ2เป็นการล้างไพ่วาระแรกกันอย่างแหลกลาน พรรคใหญ่ๆจึงไม่เป็นเบรับลูก สร้างเหตุมาทั้งหมด สิ่งที่ปรากฏล้วนแล้วแต่เขาเป็นคนผูก หันกลับมาที่สภาผู้ทรงเกียรติเห็นมีสวออกมาฟูมฟาย รับไม่ได้ มีเหตุการณ์ทำร้ายทำลายสภาให้เสื่อมเกียรติ เสื่อมความศรัทธาประณามว่าเล่นการเมืองเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ประเทศชาติ ประชาชน ไร้หลักการ ไร้คุณธรรม จริยธรรม บลาบลาบลา อีกมากมาย มีสสนั่งร้านเผด็จการ และบางคนออกมาผสมโรงลูกใหญ่ รับไม่ได้ รับไม่ได้ สุดทุเรศทุรัง บอกตรงๆอยากจะอาเจียนออกมา หากแต่เสียดายอาหาร ยิ่งตอนนี้ข้าวยากหมากแพงด้วย ก็ใครปู้ยี่ปู้ยำ ไม่เคยเห็นหัวประชาชน พวกมากเผด็จการลากไป แม้แก้รัฐธรรมนูญเป็นบัตร2 ใบ เลือกสสเขต400 เลือกปาร์ตี้ลิสต์100 จนตั้งกรรมาธิการร่วมเอาร่างรัฐบาล เป็นหลัก เสียงกรรมาธิการส่วนใหญ่ ขอสูตรปาร์ตี้ลิสต์ต้องหารด้วย100 เพื่อให้มีที่ยึดโยงกับรัฐธรรมนูญบัตร2 ใบ ที่แก้ไปแล้ว แต่ลุงในป่ากับน้องลุงกลัวแลนสไลด์เพื่อไทย ขึ้นสมอง สั่งนาทีสุดท้ายต้องหาร500เท่านั้น ก็จะเอาแบบนี้ นักวิชาการสื่อฝ่ายค้านจะค้านหัวชนฝา พวกเคร่งจริยธรรมก็ไม่สน แล้วผิดตรงไหนถ้าตอนนี้พรรคเพื่อไทยจะเตะลูกเข้าประตูในกติกา ในเมื่อรัฐบาลคือผู้ปู้ยี่ปู้ยำ จะลากกลับไปใช้สูตรหาร100อีก เพราะกลัวชวดปาร์ตี้ลิสต์ซะเอง จนต้องสั่งสวลากตั้ง ร่วมมือทำสภาล่ม หวังให้กฎหมายลูกหาร500ตกไป พอพิจารณาไม่ทัน 10 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันครบกำหนด หากไม่พลิกลิ้นอีก จะได้กลับไปใช้สูตรหาร100 ของกกต.ตามช่องทางในรัฐธรรมนูญได้ ที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้จัดการ ก็เป็นสิทธิเข้าใจได้ แต่อย่างที่บอกแล้วไง แค่ลูกเข้าเท้าเพื่อไทยไม่เตะก็บ้าแล้ว ร่วมมือทำร้ายทำลายสภาตรงไหน ที่ลากตั้งกันมาเป็นสว นับสิบสิบปี เฉลี่ยท็อปบูธฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง ร่างกฎกติกาต่อท่ออำนาจ เอาเปรียบคู่ต่อสู้ทุกรูปแบบ แต่ยกมือสุดภาคภูมิใจกลางสภา ไร้ยางอาย ไม่รู้สึกไร้คุณธรรมจริยธรรมว่าทำลายสภา ทางที่มันยิ่งกว่าทุเรศทุรัง เข้าข่ายอัปยศด้วยซ้ำ ดังนั้นขอโทษด้วยเถอะ อย่ามาเสนอขึ้นธรรมาเทศเรื่องคุณธรรมจริยธรรม เรื่องทำลายสภาเลย พวกคุณนั่นแหละ มือถือสาก ปากถือศีล แล้วยังจะดื้อด้าน หาทุกช่องทาง อยู่สืบทอดอำนาจต่ออีก4 ปี งานนี้ยิ่งพรานก็ยิ่งพัง ล่มสภา ล่มสูตร500 แล้วก็เป็นไปตามเกมการเมือง กับการย้อนสอนเล่นการเมืองมาก็ต้องเล่นการเมืองกลับไป บทเรียนความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับฝ่ายนิติบัญญัติ จากความเข้ามาแทรกแซงวุ่นวายของฝ่ายบริหาร จดจารึกไว้เป็นปกดำสำหรับพฤติกรรมการเมืองในยุคที่มีประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากว่าไม่เกิดการแทรกแซง แต่ไม่เคยกล้าที่จะยอมรับความจริง ร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผ่านความเห็นครม.และกกต.ว่าให้ใช้สูตรหารด้วย100จากนั้นได้นำเข้าพิจารณาในการประชุมรัฐสภาวาระหนึ่ง เสียงข้างมากเห็นด้วยกับร่างรัฐบาลคือหารด้วย100แต่เพราะมีคนมาคิดคำนวณว่าหากหารด้วย100พรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะเป็นฝ่ายชนะ ก็เลยเกิดอาการพร่านเพราะเสพติดรสชาติหอมหวานของอำนาจจนเคยตัว อยากจะอยู่ในอำนาจต่อไม่อยากที่จะลงจากอำนาจ แต่จะพร่านเหมือนที่หัวหน้าพรรคเล็กจิ๋วซึ่งมีสสแค่คนเดียวจากรัฐธรรมนูญที่เขียนมาเพื่อพวกเราพูดในสภาว่าเหมือนถูกน้ำร้อนลวกหรือไม่ต้องให้สังคมไปไตร่ตรองเอาเอง เพราะหลังจากการใช้เวลาระหว่างพักการประชุมในการประชุมครม.เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมสอบถามความเห็นรัฐมนตรีระดับหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคกันเป็นรายคน ว่าเห็นด้วยกับสูตรไหนไม่เว้นแม้แต่กับพี่ใหญ่3 ป.ก็ยังโดนถามจนไปไม่เป็น จากที่ตอบครั้งแรกว่าเห็นด้วยกับสูตรหารด้วย100สุดท้ายต้องตอบใหม่เป็นว่าเอายังไงก็ได้เพราะประยุทธ์บอกว่าเห็นด้วยกับสูตรหาร500ผลคือในการประชุมสภาวาระ2มติพลิกผันไปจากวาระ1กลายเป็นว่าเสียงข้างมากที่เคยเห็นด้วยกับสูตรหารด้วย100กลับเทเปลี่ยนมาสนับสนุนหารด้วย500กันหน้าตาเฉย แทรกแซงและเล่นเกมการเมืองจากกติกาของฝ่ายนิติบัญญัติหรือไม่เป็นเรื่องที่มองกันออกได้ชัดเจน การประชุมวาระ3ในวันที่ 10 สิงหาคม จึงเป็นการเล่นเกมกลับ หลังสะพัดข่าวการเห็นพ้องต้องกันของพลังประชารัฐกับเพื่อไทยว่าหากใช้สูตรหารด้วย500จะเป็นการตีงูให้กากิน แย่งหัวปลาหางปลากันหน้าดำหน้าแดงสุดท้ายตาอยู่คว้าพุงปลาไปกินเพียวๆเพื่อสกัดกั้นตาอยู่รวมทั้งบรรดาพรรคเล็กพรรคปัดเศษทั้งหลายจึงนำไปสู่การเล่นเกมกลับคือทำให้สภาล่มและสุดท้ายก็ล่มจริงๆหลังจากที่พยายาม ยื้อกันกว่า2 ชั่วโมงแต่ก็จนแต้มต้องยอมปิดประชุมเพราะองค์ประชุมไม่ครบ ผลก็คือสูตรหาร500ที่พลิกเกมในวาระที่2จึงมีอันเป็นไปเพราะเวลาที่เหลืออยู่ดูแล้วไม่น่าทันกรอบ180วันซึ่งจะครบกำหนดในวันที่15 สิงหาคมนี้ส่งผลให้วินาทีนี้โอกาสที่จะต้องย้อนกลับไปใช้สูตรหาร100เป็นไปได้สูงมาก มากจนทำให้หัวหน้าพรรคเล็กถึงกับใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมในรัฐสภานั่นคือการกล่าวหาว่า น่าสงสารพรรคที่แพ้หาร500เหมือนม้าถูกน้ำร้อนลวกจนถูกประธานที่ประชุมสั่งให้ถอนคำพูด ถอนได้ก็เฉพาะการจดบันทึกในการประชุมรัฐสภาเท่านั้นแต่ถอนไม่ได้แน่ในการรับรู้และจดจำของสังคม ถ้าวาระ2เล่นเกมการเมืองมาก่อนวาระ3ก็คือเล่นการเมืองโต้กลับเป็นบทเรียนสำคัญที่ตบหน้าสั่งสอนตัวการที่แทรกแซง นี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในฝ่ายนิติบัญญัติจากการถูกแทรกแซงและปัญหาคงจะยังไม่จบจะต้องมีการไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยแน่ ยุคนี้หลักการกฎหมายเจตนารมณ์ของกฎหมายกลายเป็นความวุ่นวายตีความไปแทบทุกเรื่องคงกลัวว่าศาลรัฐธรรมนูญจะว่างเกินไป ไม่รู้หรือว่าแค่ปม8 ปีแต่ยังอยากจะอยู่ต่อก็ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญผะอืดผะอมเต็มทีแล้วเพราะเป็นคำวินิจฉัยที่อยู่ท่ามกลางการจับตาของสังคมนี่ยังจะให้วินิจฉัยสูตรหาร100หาร500กันอีกหรือยังวุ่นวายไม่พอกันอีกหรืออย่างไร ส่วนที่ประยุทธ์ออกมาประชดว่าผมไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นจะหารร้อยหาร500หารพันหารหมื่นผมไม่มีปัญหานั้นถ้าไม่มีปัญหาจริงๆก็น่าจะไปเรียกตัวคนที่จุนจ้านจากหาร100อยู่ดีๆดันทำบุญให้กลายเป็นหาร500จนเจอตีโต้กลับ เพื่อให้มาเป็นหาร100อย่างเดิมเอามาอบรมหรือมาบ้องหัวไปสักชาติหนึ่งนะ เรื่องวุ่นวายทั้งหมดเชื่อว่าไม่ใช่กลัวเพื่อไทยหรอกเพราะจะหารด้วยอะไรเพื่อไทยก็ไม่ใช่พรรคที่ได้ประโยชน์สูงสุดในเรื่องปาร์ตี้ลิสต์แต่น่าจะเป็นการกลัวพรรคก้าวไกลมากกว่า ส่วนทำไมจึงกลัวก้าวไกลจะได้สสเยอะ ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าทำอะไรกับคนรุ่นใหม่เอาไว้บ้างล่ะ จึงได้กลัวคนรุ่นใหม่โต้กลับ ถึงขนาดยอมแลกกับศักดิ์ศรีและความน่าเชื่อถือเช่นนี้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News และ Bangkok Today ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม